และตรงนี้นะครับนะเป็นจุดที่ VIP นักธุรกิจของเรานะฮะได้ทำการนะฮะมาทำบุญตรงนี้สำคัญมากเลยท่านผู้ชมนะกล้วยไม้ตรงนี้นะฮะนี่สดๆเลยนะตามศรัทธาคนละ 2-3 แสนไม่ใช่ แล้วแต่ศรัทธาคำว่าแล้วแต่ศรัทธาท่านผู้ชมอย่าไปทำเยอะครับถ้าเรามีจิตนะศรัทธาเท่าไหร่ก็ได้ครับ
MUMAรวยจะพาเรารวยทำถูกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เริ่มอ่อนล้า MUMAรวยมาช่วยเรา
ว่าตามผมนะครับข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา
ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา
พระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ
อาจารย์เพื่อ ตาที่เรา ใช้มังทาอย่างรู้ดี MUMAรวยจะพาเรารวยทำถูกวิธี ไม่ยากเลย
และตรงจุดนี้นะครับคือจุด พระมหากษัตริย์นะฮะหรือบูรพมหากษัตริย์นะครับผมจะให้อาจารย์เผือกนะฮะทำการแนะนำก่อนว่าตรงนี้สำคัญชะไหน
ก่อนที่เราจะพาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเราต้องพาทุกท่านมากราบไหว้บูรพมหากษัตริย์เราก่อนโดยมีพระนเรศวรท่านเป็นประธานนะครับถ้าท่านใดที่เป็นนักธุรกิจแล้วติดต่อกับหน่วยราชการติดต่อกับพวกข้าราชการหน่วยราชการกระทรวงต่างๆนะครับหรืออบตอบจต่างๆขอที่นี่ดีที่สุดแต่เดี๋ยวเราทำพิธีก่อนตอนขอผมจะอนุญาตให้ขอนะครับอ่ะทุกท่านพนมมือนะครับเดี๋ยวเราทำพิธีพร้อมกัน ว่าตามผมนะครับข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองครับ
ข้าพเจ้าคณะบอมโชคระเตชะทรัพย์
ขอกราบไหว้บูชา บูรพมหากษัตริย์ อันพีพระนเรศวร เป็นประธาน
MUMAรวยมาช่วยเราไง